งวดนั้นเขาก็ถูกจริงๆมีคนเนี่ยขับแท็กซี่มาจอดหน้าบ้านแล้วมาขอเขาบอกถวายองค์เนี้ยจุกถุงทองเนี่ยทำไมต้องมาถวายเขาบอกว่าโอ้เนี่ย ประสบปัญหาชีวิตขอให้ถูกหวยนะงวดนั้นเขาก็ถูกจริง ครับสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้ว <laughs> สำหรับคลิปนี้อาจารย์สุพนัทเนี่ยอยากจะเล่าเรื่องราวของกุมารทองเราเนี่ยนะคือเป็น ผู้ประกอบพิธีพราหมณ์ตั้งศาลพระพรหมพระภูมิโอทำมาแล้วก็10 ปีแล้วนะ58 59หรือเปล่าเป็นปีที่เราได้รับกุมารมาหนึ่งองค์แต่ในขณะนั้นน่ะเราเลี้ยงกุมารของหลวงปู่แย้มเนี่ยเลี้ยงไว้หลายองค์เหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกุมารเนี่ยเราจะตั้งไว้ข้างล่าง นะส่วนพี่ จุกถุงทองเนี่ยนะได้มาทีหลังเป็นสามีของเจ้าของบ้านหลังนั้นนะเขา ได้เสียชีวิตลงและเป็นร่างทรงพ่อหลักเมืองท่านเป็นร่างทรงพ่อหลักเมืองไม่ใช่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองการทรงเข้าองค์ทรงเจ้าเนี่ย อาจารย์ยอมรับเลยว่าอาจารย์เชื่อ เนื่องจากว่าสมัยที่อาจารย์เด็กๆเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าพ่อโหราเจ้าพ่อโหราเนี่ยนะ มาอยู่ใกล้ๆกับบ้านของอาจารย์ที่ทรงเจ้าพ่อโหราเนี่ยคือแม่ทองหยิบ เดี๋ยวนี้แม่ทองหยิบก็ร่ำรวย <laughs> ยังมีชีวิตอยู่ได้ข่าวว่ายังมีชีวิตอยู่แล้วก็ยังทรงเจ้าพ่อโหราอยู่เจ้าพ่อโหราเนี่ยเวลา ใครมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไปหาเจ้าพ่อโหราเจ้าพ่อโหราเนี่ยก็จะช่วยก็จะบอกหมดเลยคนนี้มีเมียน้อยนะคือพูดง่ายๆว่าถ้าเจ้าพ่อพูดคำไหนก็คือเป็นคำนั้นของหายเหรอเอ้ยอยู่ตรงนั้นเนี่ยหลังบ้านต้องไปหาดู คือถ้าเป็นร่างทรงสมัยก่อนเนี่ย ต้องยอมรับ ตรงๆเลยว่าแม่นโดยเฉพาะหลักเมืองเนี่ยนะครับ ก็สร้าง กุมารทองเชิญมาเลยเชิญอันนี้น่าจะอายุประมาณถึงเกือบ50 ปีแล้วพ่อหลักเมืองเนี่ยจะเชิญมาทั้งหมดหลายองค์นะหลายองค์นะอาจารย์จะได้มาทั้งหมด3องค์นะเขาจะมีเพื่อนเขาอีกนะพี่จุกถุงทองอาจจะมีเพื่อนของเขาอีก ที่ต้องชื่อพี่จุกถุงทองเนี่ยเพราะว่าเราเห็นว่าเป็นชื่อที่เรียกง่ายเพราะว่าเขาถือถุงทองอยู่ก็เลยให้เขาเรียกเขาว่าพี่จุกถุงทอง ส่วนเพื่อนเขาอีก3องค์นี่ก็จะอยู่ข้างบนแต่พ่อหลักเมืองเนี่ย ได้สร้างไว้อีก3องค์อีก3องค์เนี่ยจะอยู่กับทายาทของเขา 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยเขาดังมากช่วงนั้นเขาลงเฟซลงแฟนเพจเนี่ย เขาได้แฟนเพจไปถึง 400,000 2016 ตรงกับพศอะไรก็ไม่รู้เนาะ2016นี่ตรงกับพศอะไรไม่รู้แต่เราไปค้นหาตรงนั้นไม่เจอละเหตุแรกเลยเนี่ยที่มีคนมาไหว้พี่จุกถุงทองเนี่ยมีคนเนี่ย ขับแท็กซี่มาจอดหน้าบ้านแล้วมาขอ ถวายของแก้บนเราก็ถามว่าถวายองค์ไหนเพราะว่ากุมารทองมีหลายองค์เขาบอกถวายองค์เนี้ยองค์พี่จุกถุงทองเนี่ยนะเขาบอกอย่างนี้นะถวายเราบอกทำไมไม่ต้องมาถวายเขาบอกว่าเขาเนี่ย ประสบปัญหาชีวิตนะแล้วเขามาส่งคนในซอยนี้แต่บังเอิญหันมาเห็น พี่จุกถุงทองเนี่ยอยู่ในบ้านแต่เขาไม่เห็นกุมารองค์อื่นนะเขาจะเห็นเป็นเงาพี่จุกถุงทองเพราะว่าเราจะเปิดไฟเอาไว้ นะเขาก็เลยแบบว่า นาทีนั้นไม่รู้จะทำยังไงก็บอกว่า ก็อธิษฐาน ยกมือไหว้แล้วบอกว่าขอให้ ถูกหวยนะเพราะงวดนี้มีหนี้สินเยอะมากเลย ค่าส่งรถค่าอะไรก็ไม่พอ งวดนั้นเขาก็ถูกจริงๆรู้สึกจะเป็นหวยใต้ดินหรืออะไรยังไงไม่ทราบได้เขาก็เอาของมา ตัวเราเองเราก็แปลกดีเนาะ พี่จุกถุงทองก็เป็นกุมารแบบ เรซินเก่าธรรมดา แต่ศักดิ์สิทธิ์ที่เหลือเราก็ไปแตะที่ศีรษะเขาจับที่ศีรษะเขาพอไปจับที่ศีรษะเขาปุ๊บเนี่ยนะ ตกกลางคืนเขามาหาเราเลยเขามา <laughs> คือระหว่างนั้นคือเราเนี่ยมีอาการครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่พอเรามีอาการครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่ปุ๊บเหมือนมีเงา ของกุมารทองแล้วเป็นลักษณะแบบว่าใส่ชุดเขียว แล้วก็มาอำเราพอเราตื่นขึ้นมาเราก็เลยเกิดความเชื่อเลยว่า เขาแหละเป็นเขาแหละ ต้องเป็นเขาแน่นอนเลยเพราะว่าลักษณะการมาอำหรืออะไรมันเหมือนนะมันไม่ใช่กุมารองค์อื่นแน่นอนและอย่างเราไปจับศีรษะเขาเหมือนกับแบบว่าเอ๊ะเขาศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าอะไรแบบนี้เริ่มไหว้เริ่มบูชาแต่มันก็แปลกนะเพื่อนๆของแท็กซี่คนนั้นนะก็ทยอยมาขอนะ มาเข้ามาที่บ้านเราเรื่อยตอนนั้นถ้าเราดูภาพเก่าๆเราจะเห็นเลยคนมาไหว้เยอะนั่นเหตุผลก็คือว่าเราจึงเอาพี่จุก ถุงทองเนี่ยไปลงในแฟนเพจ พอลงในแฟนเพจปุ๊บตอนนั้นในแฟนเพจเนี่ยค่อนข้างจะปล่อยนะ Facebook ตอนนั้นหมายความว่าไม่มีการปิดกั้นหรืออะไร อุ้ยคนกดไลค์ ไปถึง 400,000 ไลค์แล้วก็ คอมเมนต์นี่เป็นหมื่นนะคอมเมนต์เป็นหมื่นนะครับจากแฟนเพจที่แบบว่าคน ตอนทำแฟนเพจใหม่ๆตอนนั้นได้ไม่ถึงร้อย <laughs> คน ร้อยคนแต่พอพี่จุกเข้ามาปุ๊บโอ้โหคนแบบติดตามเข้ามาเยอะแยะมากมาย อันนี้ ผลที่ตามมาจากการลงแฟนเพจเนี่ยคนก็เลยติดต่อเข้ามา คือเราเขียนไว้ว่าให้อธิษฐานต่อหน้ารูป พี่จุกได้ใครอยากได้อะไรก็อธิษฐานไว้ได้หรือใครอยากรวยก็ช่วยแชร์ใครอยากถูกหวยใครอยากถูกหวยก็ช่วยกดถูกใจใครอยากรวยก็ช่วยแชร์คนเขาก็อธิษฐานแล้วปรากฏว่างวดนั้นคนเขาก็ถูกหวยกันเต็มหมดเลยเขาก็ แห่กันมาไหว้พี่จุกถุงทอง พี่จุกถุงทองก็จะดัง ยอมรับว่าพี่จุกถุงทองนี่ดังไปทั่วหมดเลยนะจนเราดัง จนต้องทำพิธีบวงสรวงคนมาจากต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างของเล่นนี่เต็มบ้านน่ะต้องเอาไปบริจาคนะคนประสบความสำเร็จแล้ว บนบางคนมาบนมาขอให้ยอดขายดีบ้างบางคนขายครีมบางคนขายอะไรก็มาถวายทองพี่จุกก็หลายเส้นอยู่นะหลายเส้นอยู่ หลายเส้นอยู่จะมีอันเนี้ยเนี่ยไม่ใช่ทองอยู่อันเดียวคืออันเนี้ยที่เป็นของเดิมของเขาแต่นอกนั้นจะเป็นทองหมดเลยเป็นทองคำหมดเลย นะเป็นทองคำแท้หมดเลย คือไม่ว่าจะขออะไรหรืออะไรก็ขอได้ มีรายการทีวีบันทึกลึกลับ น่าจะเป็นของช่อง 5 มั้ง
บันทึกลึกลับ
วัดจิตสูงวัด
พิธีกรรมถูกเรียกว่า จุก
บ้านแก่
ถุงทอง
เราก็เชิญพี่จุกถุงทองไปเรียกเงินเรียกทองให้เขาหมายความว่าใครอยากจะบริจาค เงิน ใครอยากจะบริจาคเงินพี่จุกถุงทองก็ให้ทุกคนบริจาคได้เลยแต่เราเอาเงินทั้งหมดที่บริจาคเนี้ย ถวายวัดหมด ทุกรายการ ไม่มีการนำเงินกลับมาบ้านนะครับนี่คือปาฏิหาริย์ พี่จุกถุงทองที่ทำไมพี่จุกถุงทองจึงอยู่บ้านเลขที่ 83/4 นะ แล้วถึงทุกวันนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่มีการสั่งห้ามเกี่ยวกับเรื่อง ความงมงายอะไรต่างๆเนี้ยนะช่วงเวลานั้นและอาจารย์ก็แพ้ควันธูปด้วยก็เลยต้องเชิญพี่จุกถุงทองขึ้นข้างบนงดให้คนไหว้ให้คนกราบ ทุกวันนี้มันก็กลับมาสู่ปกติละนะยังให้คนมาไหว้อยู่บางทีก็ ไม่ได้ถ่ายรูปเอาไว้ไม่ได้อะไรเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบางคนเขามาไหว้เขามาให้บางคนที่ให้ทองเนี่ยเขาบอกบางคนที่ให้ทองเนี่ยทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย เขาขอเลยนะไม่ขอไม่ถ่ายรูป <laughs> เพราะว่าเขากลัวว่าจะถูกกล่าวหาว่างมงายนะฮะฉะนั้นกุมารพี่จุกถุงทองที่อาจารย์ที่อยู่กับอาจารย์สุพนัทเนี่ยถือว่าเป็น มี ดังขนาดมีคนมาขอซื้อด้วยราคาสูงมากแต่อาจารย์ ไม่สามารถที่จะขายได้ วันหนึ่ง ถ้าเราไม่มีทายาทหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเราล้มหายตายจากไปพี่จุกถุงทองก็อาจจะไปอยู่วัดไป ช่วยเป็นร่วมบุญกับวัดหรือไปอยู่วัดใดวัดหนึ่งนั่นคือในอนาคตข้างหน้า ฉะนั้นถ้าใคร ชอบคลิปนี้ช่วยกด ถูกใจติดตาม ในคลิป YouTube ของอาจารย์สุพนัทด้วยนะ Subscribe ถ้าเป็นไปได้ ให้ทุกท่านมาคอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์ว่าท่านรู้จัก อาจารย์สุพนัท นะฮะจาก Facebook หรือจากแฟนเพจอาจารย์สุพนัทมีของดีจะให้กับทุกท่าน ถ้าเยอะเกินไปขอจับฉลากถ้าคนมาคอมเมนต์ไม่เยอะ นะครับก็จะ ให้ทุกคน ไว้เจอกันนะครับ คลิปหน้าสวัสดีครับ